สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูออนเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้ากิจกรรม เรามาเต้นเพลงก่อนค่ะ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ยอ่าต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้ครูออนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานกระดูกดุกดิกค่ะอ่าเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของกระดูกกันก่อนนะคะ กระดูกเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย ของสัตว์มีกระดูกสันหลังหน้าที่ของกระดูกก็คือค้ำจุนโครงสร้างของร่างกายและการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะอ่ะต่อไปค่ะ เรามาดูโครงสร้างของกระดูกกันค่ะ เราก็มาเริ่มจากอะไรคะ เด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ เออ ตรงนี้เป็นส่วนของกะโหลกศีรษะค่ะ กะโหลกศีรษะต่อมาก็จะเป็น ตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ก็จะเป็นกระดูกไหปลาร้า กระดูกไหปลาร้านะคะ เราก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกแขน กระดูกข้อมือ กระดูกนิ้วมือค่ะ เราก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็เป็น กระดูกต้นขา กระดูกน่อง กระดูกเท้า แล้วก็กระดูกนิ้วเท้านะคะ อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของกระดูกกันนะคะ อ่ะคำศัพท์แรก อ่ะเราไปดูให้เด็กๆอ่านตามครูออนแล้วก็เขียนตัวอักษรกลางอากาศด้วยนะคะ อ่ะเราไปเริ่มคำแรกค่ะ femur femur F E M U R femur femur แปลว่ากระดูกต้นขาค่ะ เอาอีกรอบนะคะ F E R M U R femur กระดูกต้นขา อ่าต่อไป skull skull S K U L L skull skull แปลว่ากะโหลกศีรษะค่ะ เอาอีกรอบนะคะ S K U L L skull แปลว่ากะโหลกศีรษะค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ wrist bone wrist bone W R I S T B O N E wrist bone แปลว่ากระดูกข้อมือค่ะ อ่ะเอาอีกรอบนะคะ W R I S T B O N E wrist bone แปลว่ากระดูกข้อมือค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ fibula fibula F I B U L A fibula แปลว่ากระดูกน่องค่ะ เอาอีกรอบค่ะ F I B U L A fibula แปลว่ากระดูกน่องค่ะ อ่ะต่อไปค่ะ ครูออนก็จะมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ครูออนมีใบงานมาฝากเด็กๆสองแผ่นนะคะ เราไปดูใบงานแผ่นที่หนึ่งกันเลย ก็หนังสือล่องรอยเล่มที่หนึ่งหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะ เด็กๆวาดภาพประสบการณ์ หรือความรู้ของหนูเกี่ยวกับกระดูกนะคะ อ่าต่อไปแผ่นที่สองค่ะ แผ่นที่สองก็จะเป็นหนังสือล่องรอยเล่มที่หนึ่งหน้าห้าสิบแปด เรามาดูคำสั่งกันค่ะ ถ้าคนเราไม่มีกระดูก คนเราจะมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆวาดภาพเมื่อเราไม่มีกระดูก อ่ะถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ครูออนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย